เคยเห็นไหมครับแอนิเมชันลายเส้นง่าย ๆ เลยนะ แต่ยอดวิวเป็นล้าน แล้วก็อดสงสัยไม่ได้ว่า เฮ้ย เขาทำกันยังไง วันนี้ล่ะครับ เราจะมาเจาะลึกกันทุกขั้นตอนแบบจับมือทำเลย ที่สำคัญนะ ใช้แต่ของฟรีล้วนๆ ดูจบปุ๊บทำตามได้ปั๊บแน่นอน คำถามที่หลายคนน่าจะคิดเหมือนกันก็คือแอนิเมชันที่ดูเหมือนจะง่ายๆ แค่เนี้ยทำยังไงให้คนดูเป็นล้านได้ ผมว่านะ หลายคนเลยแหละที่อยากจะลองทำแต่ก็นะ มัวแต่คิดว่ามันต้องยากแน่ๆ ต้องซับซ้อนแน่ ๆ เลย สุดท้ายก็ไม่ได้เริ่มสักที เนี่ยแหละครับ อุปสรรคตัวใหญ่เลย แต่จะบอกอะไรให้นะครับ ไม่ต้องกังวลไปเลย เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยมันง่ายกว่าที่คิดไว้เยอะมาก แค่เราอ่ะ ค่อยๆ แบ่งมันออกเป็นสเต็ปเล็ก ๆ เท่านั้นเอง พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ลุยกันเลยดีกว่า โอเค ส่วนแรกสุดเลยนะครับ คือเรื่องของเสียง บอกได้คำเดียวเลยว่านี่คือหัวใจหลักจริง ๆ ถ้าเสียงเราดีนะ มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วล่ะครับ เราจะใช้โปรแกรมฟรีที่ชื่อว่า Audacity นะครับ แล้วทำแค่ 2 อย่างพอ ง่ายๆเลยนะ อย่างแรกคือ ตัดช่วงเงียบๆอะครับ ไอตอนที่เราหยุดหายใจหรือคิดคำพูดน่ะ ตัดออกให้หมดเลย เพื่อให้วิดีโอมันกระชับไม่น่าเบื่อ ส่วนอย่างที่ 2 คือ ปรับเสียงให้มันดังเท่ากันตลอดทั้งคลิป ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาเราดูหนัง แล้วเสียงพูดมันเบา แต่เสียงระเบิดดังลั่นบ้าน มันจะขัดใจใช่ไหมครับ นี่แหละคือการแก้ปัญหานั้นเลย เทคนิคแรกนี่เขาเรียกว่า truncate silence ครับ ฟังชื่ออาจจะดูยากนะ แต่จริง ๆ แล้วมันคือสุดยอดเคล็ดลับเลยที่จะทำให้คนดูวิดีโอของเราจนจบ มันเหมือนเราเป็นผู้กำกับหนังอะครับ คอยตัดช่วง dead air ที่น่าเบื่อๆออกไป ให้เหลือแต่เนื้อเนื้อเน้นๆ ไม่มีช่วงไหนให้คนดูได้พักหายใจเลย ส่วนการตั้งค่านะครับก็ตามนี้ได้เลย ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากก็ได้ครับ เอาเป็นว่าค่าพวกนี้แหละเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆ ที่จะช่วยให้โปรแกรมมันฉลาดพอที่จะรู้ว่า อ๋อ อันนี้คือความเงียบจริง ๆ นะ แล้วก็ตัดออกไปโดยที่ไม่ไปเผลอลบคำพูดของเราครับ ผลที่ได้คือเสียงมันจะลื่นไหลเป็นธรรมชาติมากๆ พอตัดช่วงเงียบเสร็จปุ๊บ ก็มาทำขั้นตอนสุดท้ายของเสียงครับ คือการ normalize ทั้ง track พูดบ้านๆเลยนะ ก็คือการทำให้เสียงมันดังเท่ากันหมดทั้งคลิปนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเปิดจากลำโพงมือถือ หรือใส่หูฟังแพงๆ คนดูก็จะได้ยินเสียงเราชัดเป๊ะเท่ากันหมด แค่นี้ก็ฟังดูโปรขึ้นมาทันทีเลย เอาล่ะ พอเราได้ไฟล์เสียงระดับเทพมาอยู่ในมือแล้ว ก็ถึงเวลามาสร้างภาพสวยๆกันต่อเลยครับ ซึ่งงานนี้เราจะใช้เครื่องมือสารพัดประโยชน์ที่ใช้ง่ายแบบสุดๆ อย่าง Canva นี่แหละครับ โอเค มาเลย มาเตรียมพื้นที่ทำงานใน Canva กันก่อนนะครับ ขั้นแรกเลย สร้างดีไซน์วิดีโอเป็นขนาด 16 ต่อ 9 ก่อน อันนี้ขนาดมาตรฐานเลย จากนั้นก็โยนไฟล์เสียง MP3 ของเราเข้ามาได้เลยครับ เสร็จแล้วก็หาพื้นหลังลายกระดาษสวยๆ มาใส่ซะหน่อย ให้มันดูมีอะไรขึ้นมานิดหนึ่ง และที่สำคัญมากๆเลยนะ คือลากความยาวของหน้าแรกเนี่ย ให้มันยาวกว่าเสียงทั้งหมดไปก่อนเลยครับ เชื่อผม เดี๋ยวทำงานง่ายขึ้นเยอะ และนี่คือพระเอกของงานนี้ครับจำปุ่มนี้ไว้ให้ดีๆ เลยนะ ปุ่ม S บนคีย์บอร์ดนั่นแหละ มันเหมือนกับกรรไกรวิเศษที่เราจะใช้ตัดฉับๆๆๆให้วิดีโอของเรามันขึ้นอีก100เท่าเลย การกดปุ่ม S เนี่ยมันก็คือการแบ่งฉากครับ ง่ายมากๆเลยนะ เราก็แค่เปิดฟังเสียงที่เราอัดไว้ พอเราพูดจบหนึ่งประโยคหรือจบหนึ่งไอเดียปุ๊บ ก็กด S หนึ่งทีเพื่อสร้างฉากใหม่สำหรับรูปต่อไป เช่น พอพูดว่า สวัสดีครับ จบปั๊บ กด S วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง จบปุ๊บ กด S แค่นี้เองครับ วิดีโอของเราก็จะแบบปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีเลย เอาล่ะ มาถึงส่วนที่ผมว่าสนุกที่สุดแล้ว ตอนนี้เรามีฉากย่อยๆ เต็มไทม์ไลน์ไปหมดแล้วใช่ไหมครับ ก็ถึงเวลาแล้วล่ะ ที่จะมาเติมชีวิตชีวาใส่ตัวละครลายเส้นน่ารักๆของเราลงไปในแต่ละฉากกัน ตรงนี้มีเคล็ดลับแบบ Exclusive เลยนะ คือปกติเวลาเราจะหาเนี่ย เราก็จะพิมพ์ว่า stick figure ใช่ไหมครับ ลองเปลี่ยนใหม่ พิมพ์คำนี้ลงไปครับ @sidansas นี่คือชื่อของศิลปินเลยนะ แล้วเราก็จะได้ตัวละครลายเส้นจากคนวาดคนเดียวกันทั้งหมด ข้อดีมันคืออะไรนะเหรอ ก็คือลายเส้นมันจะเป๊ะ สไตล์เดียวกันหมด ทำให้งานของเราดูเป็นมืออาชีพขึ้นเยอะเลย ไม่ใช่ดูเหมือนจับนู่นผสมนี่ครับ มีทริคเล็กๆ ให้นะครับ อย่าคิดเยอะจริงๆ นะ เพราะว่าแต่ละภาพเนี่ยมันโผล่มาแค่ไม่กี่วินาทีเอง ไม่ต้องกลัวว่าจะเลือกผิดครับ แค่เลือกอันที่รู้สึกว่า เออ อันนี้แหละใช่เลยในตอนนั้น แล้วก็ไปต่อเลย ต้องรักษาโมเมนตัมเอาไว้ครับ อีกเทคนิคหนึ่งที่จะอัปเกรดงานเราให้ดูโปรขึ้นไปอีกขั้น แทนที่เราจะให้ทุกอย่างมันโผล่มาพร้อมกันพรึบในฉากเดียว เราสามารถให้มันค่อยๆโผล่มาทีละชิ้น ทีละชิ้นได้นึกออกไหมครับ เหมือนเวลาเราดูการ์ตูนแล้วตัวละครค่อยๆ เดินเข้ามาในฉากนะครับ แบบนั้นแหละ มันจะดูมีมิติ มีเรื่องราวมากขึ้นเยอะเลย มาดูวิธีเสกของให้โผล่มาทีละชิ้นกัน ง่ายมากครับ แค่คลิกขวาที่รูปที่เราจะใส่ แล้วก็เลือกแสดงเวลา จากนั้นเราก็จะเห็นแถบไทม์ไลน์ของมันโผล่ขึ้นมา เราก็แค่ลากเลยครับว่าจะให้มันโผล่มาตอนวินาทีไหน แล้วหายไปตอนไหน เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวเอง แต่ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยทำให้วิดีโอของเราดูโปรขึ้นแบบคนละเรื่องเลย เป็นยังไงกันบ้างครับ จากไฟล์เสียงเปล่าๆ จนตอนนี้เรามีแอนิเมชันน่ารักน่ารักที่พร้อมจะเล่าเรื่องแล้ว ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าก่อนจะจากกันไป เรามาสรุปหัวใจสำคัญหรือเคล็ดลับ ที่จะทำให้แอนิเมชันของเรามันปังกันอีกสักทีดีกว่า สรุปหัวใจสำคัญมีแค่ 3 ข้อนี้เท่านั้นเลยครับจำให้ขึ้นใจเลยนะ 1 คือความเรียบง่าย ภาพต้องชัดเจน สื่อสารตรงไปตรงมา 2 คือสคริปต์ต้องดี เนื้อหาต้องน่าสนใจ น่าติดตาม และ 3 ข้อที่สำคัญที่สุดเลย คือความสม่ำเสมอครับทำ3ข้อนี้ให้ได้ต่อเนื่องนะ รับรองเลยว่ายอดวิวหลักล้านเนี่ยอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนครับ เอาละครับ ตอนนี้ทุกคนรู้เทคนิคทั้งหมดแล้ว จะรออะไรอยู่ล่ะครับ คำถามมันไม่ได้อยู่ที่ว่าทำยังไงอีกต่อไปแล้ว แต่อยู่ที่ว่าเรื่องแรกที่จะเล่าคือเรื่องอะไร อย่าปล่อยให้ไอเดียดีๆ มันเป็นแค่ความคิดนะครับ เปิดคอมแล้วลงมือทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาเลย